กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนเพื่อนนะครับเล่นเกมตัว CrazyHero นะครับแล้วก็จะมาสอนเพื่อนนะครับถอนเงินในแอปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจแอปนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองเล่นแอปนี้ดูนะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดที่ตารางคลิปไปเลยจะมีลิงก์นะครับให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไว้อยู่ แล้วก็สำหรับแอปนี้นะครับก็ไม่ใช่แอปลงทุนนะครับส่วนการดาวน์โหลดนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสำหรับนะครับ iOS จะสามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่านะครับส่วนของ Android สามารถโหลดเล่นได้ปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสอนเพื่อนนะครับถอนเงินด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับการเล่นนะครับให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาเรื่อยๆได้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นแล้วก็เราต้องเอาชีวิตรอดจาก พวกนี้ให้ได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าง่ายๆนะครับสำหรับเกมนี้ นี่ แล้วก็การดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้ทุกคนนะครับในแอป Play Store เลยแล้วก็เกี่ยวกับวิธีการหาเหรียญในแอปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการบอกเช่นกันนะครับว่าตรงไหนจะสามารถหาเหรียญได้บ้างให้เพื่อนกดคลิกเข้ามานะครับแถบด้านล่างนะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับได้รับเหรียญทั้งหมด สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนหนึ่งคนก็จะเท่ากับเงินประมาณ สามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับถ้าเชิญเพื่อนได้หนึ่งคนก็จะได้รับเงินสามบาทนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับซึ่งการทำภารกิจก็จะมีอย่างเช่นนะครับการแบ่งปันการดาวน์โหลดและเล่นนะครับการดูวิดีโอการดาวน์โหลดแอปหรือว่าการอยู่ในแอปนะครับให้ครบสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือการถอนเงินในแอปนี้ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาแถบมุมบนด้านขวามือจะเป็นรูปเหรียญนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนกดเข้ามาเลยนะครับเรื่องที่ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าถอนออกทั้งหมดแล้วก็กดถอนเลยนะครับกดยินดีรับนะครับก็กดปฏิเสธนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาสองขีดนะครับด้านบนขวามือนะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประวัติการถอนผมนะครับ การที่ผมจะถอนนะครับหนึ่งครั้งนะครับจะใช้เหรียญทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับสำหรับการถอนเงินหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็จะโอนเงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับสำหรับการถอนเงินในแอปนี้อาจจะใช้เวลามากหรือว่าน้อย แต่ละครั้งนะครับจะถอนนะครับระยะเวลาไม่เท่ากันนะครับบางครั้งเราอาจจะถอนไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำนะครับเงินก็เข้าแล้วนะครับบางครั้งเราถอนนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเงินอาจจะเข้าก็ได้นะครับสำหรับการถอนหลายครั้งนะครับเราอาจจะได้รับเงินนะครับมานะครับอาจจะไม่ได้รับวันเท่าๆกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็สำหรับใครสนใจเกมนี้หรือว่าแอปนี้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนะครับในแอป Play Store ได้เลยจะมีลิงก์ สำหรับใครที่อยากจะเล่นให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไว้อยู่นะครับจะมีลิงก์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมพูดผิดตรงไหนหรือว่าพูดให้เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ